ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสองคน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อวันที่สองสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคือนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนายเจริญจันโกมลเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและนายวิสุทธิ์ชัยนรุนเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองจึงแต่งตั้งให้ผู้มีนามดังกล่าวเป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่สองสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่ หกสิบหก ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี